ข้อเลยใช่ไหมถูกหมดใช่ไหมโอเคลองดูคำแรกครับคือคำว่า มัน มันอืมพร้อมไหมครับมันนะหนึ่งสอง มัน
เอามั่นโอเค
อ่าโอเค
มันหรือมั่นนะครับ
นะ มันมัน
อ๋อมั่น
มันหรือแบบมันแบบสวมแหวนอย่างนั้นนะอ่า
โอเคตอนตอนนั้น
ผมเหมือนมันฝรั่งแล้วเมื่อกี้
อ่ะ เออเดี๋ยวตัวนะสองสาม
โอเค มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ้าว
เนี่ย
ว้าวโอ้สุดยอดนะฮะอ่ะถูกต้องนะครับคือคำว่า คอน
ออน
คอน
Con
อืม
ออน
con C O N นี่เหรอครับ
อ่ะใช่ครับคอควายเอาอ่างนอหนูคอน
ออนออน
สองสาม
คอนเสิร์ต
Confuse
ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน
Confuse
Confused
มองหน้าอยู่แล้วอยู่ confuse มาก
อ๋
อ่า
เลย
อ
เราคิดเยอะไปเราคิดเยอะไป
sorry
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เหมือนนะคร
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ับ โอเคยังไงคุณต้องโดนทำโทษแล้วล่ะไอ้
ใจ
อ่าพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ใจดี
เก็บใจดี ผมคิดไม่ทันนะ
แค่นี้ไม่ออกแค่นี้ไม่ทันโอเคถือว่าไม่ได้
เก็บ
นะฮะโอเคอ่ะถ้าจะสักเหมือนแล้ว
แสดงไม่ได้คะแนน
ใจตรงกันเลยนะเนี่ย
มันเหมือน อ่ามันเหมือนแต่มันไม่ทันอ่าโอเค
เฮ้ย อ๋อ
feel
ฟิล
อ่า feel โอเคหนึ่งสองสาม
ฟิลเลอร์ BELOTERO
ฟิลโฟฟิลเลอร์เบลเทโล
แหม
นี่ ไอ้ใช่ไหมคำว่า
ได้ ได้
feel นะ
แล้วเดี๋ยวพูดทีละอันนี้นะพูดทีละโอเคครับ
อ่า หนึ่งสองสาม
ฟิลเลอร์ BELOTERO
ฟิลเลอร์เบลเทโล
ไม่อยู่ฟิล
ฟิลฟออ
แบบให้มันเป็น
นี่เนี่ย
dialogue ไงฟิลเลอร์ BELOTERO แล้ว feel for all
โอเคโอเค
เออเขาพูด product คุณพูด
เอา
concept ไง
เอามาเอามา
โอเค
พี่ลบฟุตเมื่อกี้ด้วยครับ
ไม่ทันแล้ว
เอาใหม่ครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ฟิลเลอร์ BELOTERO
ฟิลฟออ
โอเค
เออ
และคำสุดท้ายคำสุดท้ายนะฮะ
เราผิดได้แต่เราต้องได้ใจลูกค้า
ใช่นะฮะ
ขอโทษนะครับ
อาจจะไม่ถูกต้องแต่ถูกใจเนาะโอเค
นะ
นะฮะและคำสุดท้ายครับคือคำว่า merge
ครับผม
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
First Aesthetics.
MerzAesthetics
เย้ แต่ไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าภารกิจล้มเหลวแพ้ไป เอาละครับคุณทุกคนครับ เราจะทำโทษครับ